มือนีผมเลยจะก,กำจัดปวกด้วยสูตรแบบประหยัดครับเดี๋ยวเมือนับกันครับว่ามันจะตายบครับ ตายครับสวัสดีครับมือน,นี้ผมจะพาพี่นนองมากําจัดปวกครับเพราะว่าปัวมันทําล่ใหม่เฮ้ามือน,นี้ผมเลยจะพาพี่นนองมาทํายากําจัดปววครับด้วยมะกรูดครับนี่ครับมะกรูดผมจะสอยเอาอยู่ต้นมันนะครับคือมัน บริสุทธิ์ยากครับนี่ครับผมจะเอาไปกำจัดปวกในมือนี้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการกำจัดปวกมีส่วนผสมกันจังได้เนี่ครับมาเบิ่งน้ำกันครับนี่ครับคือวัตถุดิบจะใส่ใน มือนีครับพอเอกของงานในมือนีกําจัดปวกคือมะกรูดครับนี่ครับสิ่งต่อมาคือผงซักผาครับอยู่ในปองเลยครับสิ่งต่อมานํำสมสายสู่ครับอีกอย่างหนึ่งคือเกลือเกลือแกงเหาครับมีทุกบานครับหรือสี่อย่างนี่ประกอบกันเขาแรงอีลีครับปวกมีเท่างไร ปลายเขียงครับเดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับแบบง่ายๆครับไพ่ไพกระทำใดครับปลอดภัยครับนี่ครับเขาหนำเปามารีดหนึ่งครับมากูเท่านี้เอาแค่ลูกเดียวก็ได้ครับเลือกสองลูกก็แล้วแต่ครับถ้าอยากมันแรงเอาสองลูกก็ได้ครับมันจะแรงครับปูวมีเท่าได้ตายโมย่างครับ ย่ำมะกรูดลงใส่น้ำครับผมใส่ชงลูกครับในมือเพราะว่าผมต้องการให้มมะแหลงครับ ปลวกพี่เขาได้ตายเบิดครับตายหกขั้งครับ่างว่าวยุบานพี่น้องประสบป,ปัญหาด่านปลวกทำลายใหม่โมจักเ่อนซานบานซองเฮาปวกที่เป็นใหม่ปลวกทำลายพังเบิดครับมีจะเสียเงินทั้งนั้นครับสีโต่อมาครับ คือใส่เกลือแกงเข้าไปครับสองส่วนครับที่ตัวมาคือผงสักฟอกครับ สอนศรที่กันครับตี๋ต่อมานี่ครับลำส,สุ่มสาสูงครับใสายสองศรครับพ่อแหละแต่ร้านคันี้อยู่กับเปล้องครับโอเคสองสอนพอ่อ พ้นให้เข้ากันปัวพี่เท่าไรตายเกี่ยงครับโบเลื้อข้าค้นเข้ากันแล้วแล้วครับวันนี้ถึงขั้นตอนที่จะนั่ไปถีพ่นใส่ปวกครับเพื่อกำจัดปวกตัวให้มี มาทำลายของสับสินของเห่าอีกต่อไปครับครับเพื่อเทใส่ป้องผลครับสูตรนี้มันสูตรแบบโมเป็นอันตรายต่อคนครับเพราะว่ามีเด็ดของแบบของใส่ในครัวเหือนเห่าคือพออีกข้องงานคือมะกูดมะกูดน้ำสซมไซซสู้เกลือผงสักฟอกครับ สี่อย่างคำจัดปวกได้ผลปล่อยเพื่อเส้นครับนี่ครับผมจะสีพ่นปวกนี่ขนาดไม่เข้าเก็บไว้ถึงแม่เข้าจะแพ่งไปได้ครับโมย่งครับ คือปลวกทำลายพืดครับต่อไปนี่มันจะทำลายหืชบานเฮือนเาครับมือนี่ผมเลยจะกำจัดปลวกด้วยสูตรแบบประหยัดครับเดี๋ยวเมืองนับกันขับว่ามันจะตายบครับ กำลังตายครับหัวคลายม่ได้คับบเบลือเหนือไม่เจอตูมักอยู่หน่วยเดียวครับเบิ้เหน่อยครับพี่นอ่อ ปวกตายภายในพิบตาครับตัวได้โดนน้ำมากูดกือบโเหลือแล้วครับสังเกตเบ่งครับหน่อยโตะนะครับอันที่โบาตายเดี๋ยวมากก็ตายครับพอมันโดนเข้าไปหนักๆมันก็ตายแล้วครับ อ่อยยครับไปจะปลวกทั้งนั้นครับ ไอ,อ,อ้ของขึ้นเนี่ยหัวฉีดกระโปดีพีโนโ่น้องฉีดกระโปออกแต่ว่าพวงตายบัดครับจะซื้อหัวฉีดใหม่ครับหรื บพมันว่ายาบุีรีนะครับมะกูดีนีแต่ว่าหัวสีบุดรีครับหัวสีสีบดายครับแต่ว่าปลวงตายแท้แน่นอนครับไห้ได้โบเกินหนึ่งนาทีครับปวงตายเบิดสำหรับการ กำจัดปวกด้วยมะกรูดขอจบไปเพียงแค่นี้ครับถากว่าพี่น้องถ้าไหนสนใจอยากปราบปวกด้วยสูตรมะกรูดผสมเกลือกับน้ำสมส,มสายสู้หงสักฟอกทำใดง่ายๆตามขีปผมนี่แหละครับปวกบ่มีเหลือเน่นอนครับสำหรับขีปี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณสำหรับการหลับสม ดติดตามครับคลิปหน้าผมจะหาเหลืองเล่าสาระดีๆมฝาฝากพี่นอ้องอีกตัวไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดติดตามช่องปั๊มง่วง,ง่ำได้ครับผม